มหาวิทยาลัยกำลังหลอกลวงเรา สวัสดีครับ ผมธีรภัทร รื่นศิริ ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ผมรักมหาวิทยาลัย แต่วันนี้ผมต้องมาทรยศสิ่งที่ผมรัก เพื่อเปิดเผยว่ามหาวิทยาลัยกำลังหลอกลวงเรา มหาวิทยาลัยบอกเราว่ามันคือคำตอบในยุคที่ AI จะมาแย่งงานเรา บางคนในมหาวิทยาลัยอาจจะบอกว่า นี่ไงธีรภัทรไม่ต้องกลัวนะไอ้เรื่องจะโดน AI แย่งงานไปนะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning Center คุณถูก AI แย่งงานไป คุณกลับมาเรียนอะไรใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนสายงานได้ ไม่ต้องกังวล แต่ใจเย็นๆนะครับ คิดช้าๆไปกับผม ค่อยๆเดินไปกับผม คุณคิดว่าคุณทำใหม่ไหวอีกกี่ครั้งครับ คุณคิดว่าคุณกลับมาเรียนใหม่ ไหวจนถึงอายุเท่าไหร่ คุณเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า คุณกลับมาเรียนใหม่ไหวอยู่แล้ว แต่ตอน สี่สิบห้า ล่ะ ห้าสิบห้า ล่ะ บางคนจะบอกโอ้ ถ้า ห้าสิบห้า ต้องกลับมาเรียนใหม่ฉันก็เกษียณแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมล่ะ แล้วถ้าระหว่างที่คุณเรียน คุณได้ข่าวว่า AI ตัวใหม่กำลังจะมาทำงานแทนคุณล่ะ มหาวิทยาลัยจะยังเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณหรือเปล่า บางคนฟังมาถึงจุดนี้ก็จะบอกว่า อืม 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 ถูก ที่พูดมามันถูกธีรภัทร แต่วันนี้ไง มหาวิทยาลัยจะสอนทักษะที่มันยืดหยุ่น transferable skills คุณสื่อสารได้ชัดเจน คุณตัดสินใจได้ดี คุณมีความคิดสร้างสรรค์ อันนี้คุณเอาไปทำงานได้หลากหลายสาขา ไม่ต้องกลัวเรื่อง AI แย่งงาน คุณเปลี่ยนงานได้ แต่ใจเย็นๆนะครับ คิดช้าๆไปกับผม ค่อยๆเดินไปกับผม เรารู้กันอยู่ว่าทุกสายงานเนี่ย มันมีคนที่เขาชำนาญของเขาอยู่แล้ว มันมีคนที่เขาทำมานานแล้ว ตอนที่คุณเปลี่ยนสายงานเมื่อคุณอายุ สี่สิบห้า คุณไม่ได้ไปแข่งกับคนอายุ สี่สิบห้า ที่เขาอยู่มานานนะครับ คุณต้องมาแข่งกับคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเรียนจบมา ในเมื่อประสบการณ์ของพวกคุณเท่ากัน ทำไมนายจ้างจะอยากจ้างคุณที่เป็นตาแก่เป็นยายแก่ ทำไมเขาไม่จ้างคนรุ่นใหม่ แต่สมมติ สมมติคุณเก่งมาก คุณยืดหยุ่นมาก คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังแย่งงาน แย่งอนาคตของคนรุ่นใหม่ คนรุ่นน้อง รุ่นลูก รุ่นหลานของคุณ คนที่คุณควรจะเป็นเสาหลัก เป็นพลัง เป็นผู้นำทางเขา คนที่เขาควรจะมาไหว้ขอบคุณคุณที่คุณให้คำแนะนำดีๆกับเขา คุณกลับไปแย่งชิงจากเขา มหาวิทยาลัยยังเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ บางคนในมหาวิทยาลัยฟังมาถึงจุดนี้ก็จะบอกว่า อืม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 ถูก ถูกเลยธีรภัทร แต่นี่ไง มหาวิทยาลัยเนี่ย จะสอนไอ้สิ่งที่ AI แย่งไม่ได้ อย่างเป็นหมอเนี่ย คนเขาก็อยากจะไปหาหมอที่เป็นคนไม่ใช่หมอที่เป็นคอม ทำงานสร้างสรรค์ออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ย เขาก็ต้องใช้สมองคนไม่ใช่สมองคอม แต่ใจเย็นๆนะครับ คิดช้าๆไปกับผม ค่อยๆเดินไปกับผม ผมมั่นใจว่าทุกคนตรงเนี้ยเขียนภาษา Thai ได้ แต่มีใครกล้ายกมือบ้างครับ บอกว่าฉันไปเป็นนักเขียนนิยายมืออาชีพได้ มีสักกี่คนครับ ไปเป็นหมอที่ว่าได้ ไปเป็นผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ว่าได้ อาจจะเป็นแค่ติ่งสีแดงๆอันเนี้ย ท่ามกลางวงกลมสีดำขนาดมหึมา แล้ววงกลมสีดำขนาดมหึมานั้นจะอยู่ยังไงอะครับ มหาวิทยาลัยยังเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ พูดมาถึงจุดนี้มันทำให้ผมตระหนักเรื่องหนึ่งได้ คำตอบของมหาวิทยาลัยดูจะเป็นคำตอบแบบปลาใหญ่กินปลาเล็ก สอนเด็กของเราให้ดุดัน ให้ขยันว่ายไม่หยุด อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดหากิน สอนปลาของเราให้เป็นปลาที่รู้จักพลิกแพลงกินนู่นกินนี่ สอนปลาของเราให้เป็นปลาที่พิเศษ ให้เป็นปลาใหญ่ที่อยู่ได้ด้วยศพของปลาเล็กนับล้าน แต่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ความหมายของมันคือปลาใหญ่อยู่ได้ด้วยปลาเล็กไม่ใช่หรอ แต่ปลาเล็กอะครับ จะอยู่ได้ด้วยอะไร ในสังคมที่คนจำนวนมากไม่มีงานทำ แล้วเมื่อคนจำนวนมากไม่มีงานทำไม่มีรายได้ ใครจะไปเป็นลูกค้าให้ปลาใหญ่ ใครจะเอาเงินไปจ่ายให้ปลาใหญ่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ทักษะยืดหยุ่น และงานที่ AI แย่งไม่ได้ ดูเหมือนจะไม่ใช่คำตอบที่ดี มหาวิทยาลัยดูจะไม่ใช่คำตอบที่ดี พอผมพูดมาถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะ เฮ้ยธีรภัทร เอางี้ไหม เราแบน AI มันไปเลย ห้ามซื้อห้ามขายห้ามใช้ห้ามพัฒนา AI แค่นี้แก้ปัญหาได้ละ แต่ใจเย็นๆนะครับ คิดช้าๆไปกับผม ค่อยๆเดินไปกับผม ผมอยากให้ทุกคนลองเปรียบเทียบ AI กับเบียร์คราฟต์ ประเทศเรามีกฎหมายห้ามคราฟต์เบียร์เสรีใช่ไหมครับ พอมีกฎหมายนี้แล้วทำไงครับ ประเทศอื่นเข้ามาแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูมาดูประเทศ Thai ห้ามคราฟต์เบียร์เสรีดีเนาะเฮ้ยเอาบ้างไหมเอาบ้างเออดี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 เอาเลย ไม่ใช่ไหมครับเขาก็คราฟต์เบียร์เสรีกันอย่างสนุกสนาน AI ก็คงเหมือนกันครับ เราห้าม AI ใน Thai ทำไมชาติอื่นเขาจะห้ามด้วย และเป็นไงครับคน Thai พอรู้ว่ามีกฎหมายห้ามขายเบียร์เสรี เราบอกโอ้ ห้ามทำเบียร์คราฟต์เสรีงั้นเหรองั้นงั้นไม่ดื่มมันละบงเบียร์คราฟต์อะไรเงี้ยไม่เอา ไม่ใช่ไหมครับเราก็อยากจะดื่มเราก็ต้องไปซื้อจากต่างชาติไปอุดหนุนต่างชาติ Thai ก็เหมือนกันครับเราห้ามใช้ AI ห้ามพัฒนา AI แต่สุดท้ายคน Thai ก็ต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์ไปซื้อบริการของต่างชาติที่ใช้ AI ไม่ใช่เหรอครับ แล้วถามว่า พวกมันสมองของเราคนเก่งๆของเราที่สามารถทำเบียร์คราฟต์ได้เป็นยังไงครับโอ้ไม่เอาแล้วเขาห้ามไม่ให้คราฟต์เบียร์เสรีงั้นฉัน ไม่ฉันเปลี่ยนวงการดีกว่า ก็คงมีบ้างครับแต่หลายๆคนทำยังไงครับ เอามันสมองเอาทักษะเอาทรัพยากรของตัวเอง ไปตั้งโรงงานไปเปิดบริษัทต่างชาติ ไปจ้างคนของเขา ไปซื้อวัตถุดิบของเขา ไปเพิ่มรายได้ให้ต่างชาติ และเราก็ต้องนำเข้าเบียร์พวกนี้มาอย่างประเทศเรา อีกปัญหาหนึ่งของการแบน AI ครับ คือสุดท้ายแล้ว มันจะทำให้งานของเรา เป็นงานที่บูชิต เราจะต้องตื่นขึ้นมาทุกเช้าตระหนักว่าที่ฉันต้องลุกขึ้นมาจากครอบครัว ต้องไปฝ่าฝูงชนขึ้นรถไฟฟ้าจ่ายตั๋วแสงแพงเนี่ย เพื่อมีงานทำเป็นงานที่จริงไม่จำเป็นหรอกไม่มีประโยชน์อะไรสังคมหรอกฉันก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่มันต้องมีอ่ะไม่งั้นฉันไม่มีรายได้ ไปถึงก็ต้องไปคุกเข่า ขอบคุณเจ้านายว่าโอ้ขอบพระคุณมากที่อุตส่าห์จ้างพวกเราโอ้ในขณะที่นายจ้างก็ สำนึกบุญคุณก็ดีแล้ว ที่ฉันจ้างพวกแกเนี่ยเพราะสงสารหรอกนะอย่าเสอะคิดจะไปตั้งสหภาพแรงงานหรือเรียกร้องค่าแรงเรียกร้องอะไรล่ะสำนึกบุญคุณโอ้ โไม่ทำไม่กล้าขอบคุณมากที่จ้าง จะเอาแบบนั้นเหรอ การแบน AI เป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณเหรอ ผมคิดว่าทั้งหมดเนี้ย มันมาจากความคิดอันหนึ่ง เป็นความคิดที่ผิด คือความคิดว่าการเป็นพลเมืองการเป็นเจ้าของประเทศเนี่ย ไม่ใช่งาน เข้าใจได้ครับความคิดนี้ เพราะเรามีภาพนี้ในหัวใช่ไหมเวลาเราพูดถึงงานการทำงานเนี่ยคือสังคม ต้องการแรงงานจำนวนหนึ่ง จำนวนมากเลยแหละ แต่มีคนอยากจะทำงานเนี่ยน้อยเกินไปสังคมอยากจะได้คนไปตัดถนนไปทอผ้าไปทำอาหารไปรักษาโรคไปสอนเด็ก แต่มีคนอยากจะเป็นแรงงานพวกนี้น้อยเกินไป เราก็เลยต้องไปกระตุ้น ไปสัญญาว่า ถ้าเธอมาทำงานที่เป็นประโยชน์กับสังคม เราจะตอบแทนเธอเราอาจจะตอบแทนเธอผ่านรัฐ เราอาจจะตอบแทนเธอผ่านตลาด แต่เราจะตอบแทนเธอ และเนื่องจากเราต้องการแรงงานจำนวนมากเราก็พยายามจะสอนคนว่าจงไปเป็นแรงงานจงไปเป็นลูกจ้างรัฐจงไปเป็นลูกจ้างบริษัท แต่ในโลกที่แรงงานที่มีประโยชน์จะน้อยลงเรื่อยๆแรงงานที่มีประโยชน์จะถูกแทนที่ด้วย AI มากขึ้นเรื่อยๆความคิดว่าทุกคนจะต้องทำงานความคิดว่าทุกคนจะต้องออกไปเป็นลูกจ้างใครสักคน หรือไม่ก็ไปเปิดบริษัทเปิดองค์กรของตนเอง มันนำไปสู่ความคิดว่าต้องไปหางานทำแม้งานนั้นจะไม่มีประโยชน์ก็ตาม ต้องออกไปทำงานเป็นงานเช้าชามเย็นชามก็ยังดีอย่ามานอนเกาพุงอยู่เฉยๆ ผมคิดว่าในยุคที่ AI กำลังมาแทนที่แรงงานของเรามากขึ้นเรื่อยๆความคิดนี้ก็จะล้าสมัยมากขึ้นเรื่อยๆ และเราต้องเริ่มเดินห่างออกจากมันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่บางคนอาจจะถามครับอืมอืมอืม แล้วจะเอาเงินจากไหนอะ ถ้าไม่ทำงาน เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมไม่มีคำตอบที่ดี ผมมีคำตอบเฉยๆรายได้พื้นฐานทั่วหน้า Universal Basic Income หรือ ยู บี ไอ แนวคิดนี้มีหลักการอยู่ว่า คุณซึ่งอยู่ในสังคมประชาธิปไตย คุณเป็นพลเมืองของประเทศ Thai แปลว่าคุณเป็นเจ้าของประเทศ Thai ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทถ้าคุณเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทแล้วคุณได้ปันผลเมื่อบริษัทออกดอกออกผล ทำไมคุณซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นประเทศ ไม่ควรจะได้ปันผลเมื่อบริษัทหรือทรัพย์สินของคุณที่ชื่อว่าประเทศ Thai นี้ ออกดอกออกผลบ้างล่ะ แน่นอนไม่ใช่ทุกคนได้เงินเท่ากันครับ ทุกคนได้เงินเท่ากันในฐานะเป็นเจ้าของประเทศ แต่คนที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศคนที่ทำให้ประเทศออกดอกออกผลก็อาจจะได้เงินเพิ่มตอบแทนของประเทศ แต่ทุกคนในฐานะเจ้าของถือหุ้นเท่ากัน ทุกคนจึงควรจะได้รายได้พื้นฐานทั่วหน้านี้เท่ากัน พูดแบบนี้บางคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าอ๋อ การเป็นพลเมืองการเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆชิลๆนอนเกาพุงนอนเกาก้นอยู่บ้านโอเค งั้นเหรอไม่ใช่ครับ ตรงกันข้ามเลย การเป็นพลเมืองการเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากเป็นเรื่องที่ผมไม่พร้อมที่จะเป็น และขอโทษที่ผมจะต้องบอกว่า คนส่วนใหญ่ก็ไม่พร้อมที่จะเป็น การเป็นเจ้าของประเทศ คุณจำเป็นจะต้องคิดเรื่องกฎหมาย เราจะปฏิรูปกฎหมายอย่างกฎหมาย AI ยังไง ให้จูงใจคนมาพัฒนา AI ใน Thai แต่ไม่เอื้อประโยชน์ให้คนบางกลุ่มมากเกินไป เราต้องตรวจสอบคนที่เราจ้างมาบริหารประเทศ ว่าเขาปฏิรูประบบภาษีระบบสวัสดิการได้ดีไหม รัฐบาลที่เราจ้างมาเนี่ย เขาตอบโจทย์ในยุคที่ คนจำนวนมากไม่ต้องทำงานอีกต่อไปแล้ว ได้ดีไหม เราต้องปฏิรูปค่านิยมของสังคม ที่เคยเชื่อว่า คุณค่าของคนมีอยู่อย่างเดียวเลยคือทำงานอะไร เราจะต้องทำให้เห็นว่าการที่เป็นพลเมืองการที่มาตรวจสอบภาครัฐการที่มาช่วยชี้นำสังคมเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆไม่แพ้กัน ผมกล่าวไปตอนต้นว่ามหาวิทยาลัยกำลังหลอกลวงเรา แต่ที่น่าเศร้ากว่านั้น มหาวิทยาลัยกำลังหลอกลวงตัวเอง มหาวิทยาลัยหลอกลวงตนเองว่าทางเดียวเลยที่มันจะมีประโยชน์ทางเดียวเลยที่มันจะมีคุณค่าในสังคมยุคนี้ยุคอนาคตนี้คือมันจะต้องทำให้คนเก่งเป็นปลาใหญ่ไปเที่ยวกินปลาเล็กได้เป็นล้านคนเก่งคือคนเอาตัวรอดแล้วเราจะทำให้ลูกศิษย์หยิบมือเดียวของเรา เป็นปลาใหญ่ที่เอาตัวรอดได้ แต่จริงๆแล้วมันยังมีอีกทางหนึ่ง ทางที่น่าจะดีกว่าทางที่มหาวิทยาลัยหลอกตัวเองว่า ไม่มีอยู่จริง ทางนั้นคือการเปลี่ยนความเข้าใจของคนเก่งใหม่ คนเก่ง ไม่ควรจะเป็นปลาใหญ่ที่ไล่กินปลาเล็ก แต่เป็นคนที่เลี้ยงสาหร่าย ให้ทั้งปลาเล็กและปลาใหญ่ไม่มีใครอดตายมากกว่า มันยากครับผมบอกแล้ว ไอ้การที่จะมาเป็นพลเมือง แต่มันต้องมีครับเราต้องเป็นไงครับเพราะพลเมืองคือพลังของเมือง ถ้าไม่มีพลังของเมืองเมืองก็จะอ่อนแอทรัพย์สมบัติมรดกชิ้นนี้ ก็จะสูญเสียมูลค่าไป เราจะไม่สามารถส่งต่อ ทรัพย์สมบัติที่ชื่อว่าประเทศ Thai ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานให้กับคนรุ่นใหม่ได้เพราะทุกคนจะบอกว่า <laughs> ไม่เอาอ่ะดูเป็นหนี้มากกว่าขอย้ายไปเป็นพลเมืองชั้นสองที่ไม่มีทรัพย์สมบัติที่ต่างประเทศยังจะดีกว่าเป็นหนี้ของประเทศ Thai มันยากมากครับ การที่จะทำอะไรแบบนี้ แต่โชคดีครับ ที่มันไม่ใช่หน้าที่ของผม ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องร่วมมือกัน ดังนั้นใจเย็นๆนะครับ คิดช้าๆไปกับผม ค่อยๆเดินไปกับผม และคุยกันครับ